และฉากต่อไปครับพาท่านผู้ชมที่เคารพรัก พบกับนางเอกประจำทีมงานครับ พบกับน้องแอมดารารัตน์เลิศพรครับ ติดตามไปด้วยแมวทองวิสกี้
คนเรามีรัก ช่างประหลาด กลัวรัก จะพลาดผิดเพี้ยน ถ้ารักเลี้ยวลด มีบทเรียนใจเริกวกเวียนหวาดหวั่น กลัวต้องนั่งโศกอกอักเสบ เมื่อกามเทพลงทัน
เหรอ
เป็นอะไรทำหน้าทำตา สวยใช่ไหมล่ะ
พูด
ไปรับแก้วก่อน
ไปก่อนดีไปเรื่อยๆแม่สาวรุ่น นารุณี อายุปิงเขา
ยัง
ย่างเข้าสี่
เล่นจะให้เตะจังหวะแล้วงั้นน่ะ ร้องดีๆก็ดีอยู่แล้ว
มันยังไม่รู้ไง
ไปเอาตังค์ก่อน
หนูยังไม่มี ลูกผัว จะอยู่ กันไป ทำไม ให้ของมันใหญ่เกินตัว ลิเกเหนือ
เสียงดี
ลิเกเหนือ เสียงดีหน้าไปหากระโพดใช่ไหม
พูดอะไรนะไม่
แสบหูไปหมดเลย
ไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้พูดอะไรนะ
กูก็ไม่รู้กูพูดอะไรออกไป
แสบหูมากเลยเนี่ย
โอ้ตายแล้ววันนี้มันไปคึกคืนมาพอแล้วพอแล้วไอ้สอง
พอแล้ว
ให้พี่ได้ยินสะดวกซะนะ
นี่ ดีนะไอ้สอง
นี่น้ำในหูกูไม่เท่ากันนะเนี่ย
พี่ นี่แต่งตัวแบบนี้นุ่งกระโจมอกแล้วใช่ไหมเนี่ย
นี่
จะอาบน้ำอีกแล้ว อาบน้ำทั้งวัน
อย่าให้กูเรียกผิดนะไอ้หมอน
แล้วทำไมจะเรียกเป็นอะไร
รู้นะรู้นะมึงคิดอะไรอยู่อะ
ฉันก็รู้นะพี่คิดอะไรอยู่พี่แอบไปอาบน้ำหวังจะให้ผู้ชายแอบดูพี่ใช่ไหมล่ะ
นี่หมอน กูน่ะเป็นพี่มึงแทนกูจะมีผู้ชงผู้ชายมาชอบกูก็เป็นพี่มึงแต่มึงยังเป็นสาวอยู่รู้ไหมพ่อแม่ก่อนตายก็ได้ฝากฝังไว้ดูแลน้องดีๆเออ
พี่ พี่คิดดีๆ
แต่กูรู้นะว่ามึงเนี่
ทำไม
มีความรักใช่ไหม
อย่ารู้มาก
ไง
แก่แล้วก็อยู่ส่วนแก่
มอนไม่มึงกล้าพูดกับพี่อย่างนี้เหรอไม่เป็นไร
นี่พี่เนี่ยเลยไปแม่แล้วเนี่ย
มึงรักใครรักได้เดี๋ยวตบหน้าสี่
โอ้มึง
แต่อย่าต้องเก็บใจไว้อกหักหรือว่าเสียใจมากเข้าใจไหมดูอย่างพี่เนี่ยทุกวันนี้ผู้ชายเยอะแยะมากไม่ไม่วอรี่เลย โอ้วันนี้กูร้อนว่ะ
พี่จะไปไหนก็ไป
จะไปอาบน้ำ
ฉันก็มีธุระของฉันเหมือนกันเราแยกทางกันตรงนี้
รีบกลับมานะ
พี่นั่นแหละรีบกลับอย่าไปอ่อยใครเขาล่ะ
นี่กูเป็นแม่แล้วก็เป็นเป็นน้องก็เป็นแม่กูเนี่ย